พระเอกดังรีวิวชีวิตคุณพ่อป้ายแดงเหตุใดไม่มีแพลนแต่งงาน ขึ้นแท่นพ่อลูกอ่อนเต็มตัวสำหรับนักร้อง นักแสดงหนุ่มแจ็คแบล็กแจ็คจารุพงษ์กล้วยไม้งาม หลังจากที่ภรรยานอกวงการให้กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องลูน่า เมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาแข็งแรงจ้ำม่ำน่ารักน่าชังสุด ฮ่าฮะ ล่าสุดได้เจอคุณพ่อป้ายแดงก็ไม่พลาดจะไม่อัปเดตชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แจ็ค ตอนนี้แฮปปี้ชีวิตเปลี่ยนไปมากความรับผิดชอบต่างๆมันก็มากขึ้นแถมตอนนี้ก็ติดลูกมากนอนน้อยสุดๆ เพราะลูกสาวเพียง 2 เดือนเท่านั้นหลักๆภรรยา และพี่เลี้ยงจะช่วยกันมากกว่าส่วนตัวผมก็ข้ามมาช่วยให้น้องเลอ หรือไม่ก็พาเขาเดินเที่ยวร้องเพลงกล่อมนอน ส่วนเรื่องภรรยาน้องปลายตอนนี้ยังไม่ได้มีพิธีแต่งงานใดๆ ให้เป็นเรื่องในอนาคตตอนนี้เราโฟกัสตรงที่ว่าให้น้องลูน่าแข็งแรง ส่วนที่มีประเด็นข่าวพระเอกมีลูกยังไม่แต่งงานแอบเลิกเงียบกับภรรยา ซึ่งชื่อของหนุ่มแจ็คก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนโยงเรื่องนี้ เจ้าตัวเผยว่าการอยู่ด้วยกันการแต่งงานกันการคบกันการเลิกกันมันเป็นวัฏจักรธรรมดาของมนุษย์ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกแต่ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ผมแน่นอนเพราะตอนนี้แฮปปี้กันมาก